สวัสดีครับท่านที่กำลังรับชมรับฟังช่องเวทวิทยาคมนะครับ วันนี้ผมก็ไม่มีเวทวิทยาคมอะไร ให้ท่านฟังนะครับ แต่ว่าวันวันหน้าวันพรุ่งนี้อาจจะมีให้ท่านฟังนะครับ เพราะว่าการ ห่างหายนานไปนะครับ ก็ ก็ถือว่ามีประสบการณ์เข้ามาเยอะแยะนะครับ วันนี้ผมก็จะมา ใบ้หวยใบ้เลขเพื่อให้ทุกคน ได้ ผ่อนคลายนะครับ ท่านจะซื้อก็ก็ได้นะครับ ไม่ซื้อก็ไม่ว่านะครับ เพื่อเป็นการปลดปล่อยให้ทุกคนนะครับ ปลดปล่อยทุกคนในช่วงเศรษฐกิจไม่ดีนะครับ ก็ขอให้ทุกคน จง ซื้อเลขตัวนี้ถูกนะครับ ขอให้ออกนะครับ หวยรัฐบาลก็ขอให้ออกเลขรางวัล สามตัวนะครับ <coughs> ก็ขอให้ออกนะครับ ก็ขอให้ออกนะครับ ผมโดยผมจะมาใบ้ให้ฟังนะครับ เขาว่าบอกเป็นตัวไม่ได้นะครับ ต้องใบ้นะครับ คือ เอกโทตีจัตวานะครับ คือมีสี่ตัวนะครับ อยากถามท่านว่า เลขไหน ตัวเอกโทตีจัตวา ตัวไหนที่เหมือนเลข หนึ่งถึงสิบมากที่สุดนะครับ นี่ก็คือ ตัวที่หนึ่งนะครับ เรียงจาก ด้าน ด้านซ้ายมือนะครับ ก็คือเลขมันจะมีเก้าตัวนะครับ ให้นับ หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ ตัวที่สี่นะครับ ตัวที่สี่ของเลขท้ายสามตัวนะครับ ตัวที่สี่นี่คือตัวที่สี่นะครับ แล้วก็ตัวที่ห้านะครับ <coughs> เอ่อ เลข สิบถึงเก้านะครับ เลขไหน เลขเอ่อเลขศูนย์ถึงเก้านะครับ เลขไหน นับจากศูนย์นะครับ ไปถึงเก้านะครับ ตัวที่สองนะครับ ตัวที่สองนะครับ ตัวที่สอง นะครับ ให้ท่านไปดูหนึ่ง ศูนย์ถึงเก้า นะครับ ศูนย์ถึงเก้า มีอยู่สองอย่างนะครับ ก็คือ ให้ท่านไปดูตัวที่สองนะครับ ว่า ตัวที่สองของเลขเลขไทยเนี่ยมีคืออะไรนะครับ แล้วก็ เลขหนึ่งนะครับ เป็นไปได้ก็ขอให้ นับตัวที่สองนะครับ ที่ผมพูดนะครับ นับไปอีก หกตัวนะครับ นับไปอีกหกตัวนะครับ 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 แล้วก็ตัวสุดท้ายคือตัวที่หกนะครับ รางวัลสามตัวนะครับ เลขไหนที่ เลข เลขไหน ที่ ศูนย์ถึงเก้านะครับเลขไหนที่เหมือนยันอักขระนะครับ ยันอักขระมากที่สุดนะครับ เลขไหนที่เหมือนยันอักขระมากที่สุดนะครับก็คือตัวนั้นนะครับนี่ก็คือการใบ้ใบ้หวยของผมนะครับจะบอกเป็นตัวไม่ได้นะครับ ถ้าบอกเป็นตัวแล้วผมดูใน YouTube แล้วทุกช่องก็ไม่ค่อยจะถูกกันเท่าไหร่นานๆทียังไม่ถูกนะครับผมก็เลยขอขอใบ้ให้ทุกท่านฟังนะครับ <coughs> นี่แหละครับผมก็ ขอใบ้นะครับ ตัว <coughs> แล้วก็ นับจากตัวนั้นนะครับตัวที่ ตัวที่หนึ่งนะครับ ตัวไหนที่เหมือนเลขอักขระยันต์มากที่สุดนะครับ ให้นับจาก ตัวนั้นนะครับนับจากตัวนั้นเป็นหนึ่งนะครับ แล้วต่ำลงมานะครับ สองนะครับสามนะครับตัวที่สามนะครับท่าน ตัวที่สามให้ดูตัวที่สามนะครับตัวไหนที่เหมือนเลขอักขระที่สุดนะครับ อักขระ แล้วก็นับ หนึ่ง สองสามตัวที่สามนะครับท่าน ตัวที่สามนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอใบ้เพื่อให้ทุกคนได้ ปลดปล่อยนะครับคนที่ดูคลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรมากเดี๋ยววันพรุ่งนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงเรื่อง เวทมนต์นะครับ ที่ผมไม่ได้ คุยกันมานะครับไม่ได้คุยกันมาแล้วก็มีเรื่องของ เอ่อ ลุงคนหนึ่งนะครับท่านก็ ฝันว่า มีผู้หญิงกับผู้ชายมาหานะครับ ซึ่งผู้หญิงผู้ชายมาหามาหาใครครับมามามาไหว้พระพุทธรูปนะครับ มาไหว้พระพุทธรูป แล้วมาด้วยกันสามคู่หญิงชาย หญิงชาย หญิงชาย หญิงชายนะครับสามคู่นะครับ มาพร้อมกันแล้วมา แล้วมาไหว้พระพุทธรูปพระพุทธรูปนะครับ ก็ นี่ก็คือการ ใบ้นะครับ ก็ใบ้สำหรับวันนี้ก็ขอจบ คลิปสำหรับการใบ้หวยวันที่ สิบสาม เพียงเท่านี้นะครับสำหรับท่านใดที่ พิจารณาใบ้หวยได้ถูกนะครับ ก็ขอให้โชคดีนะครับ ใครที่ใบ้ไม่ถูกก็ แล้วแต่ดวงของท่านนะครับ ใครที่ใบ้เป็นก็ถือว่าโชคดีไปนะครับ แต่ผมก็จะไม่พูดอะไรมากก็คือพระพระพุทธรูปผมก็ขอใบ้เลยนะครับ ก็คือพระพุทธรูปนี่เป็นอะไรนะครับ เป็นเลขอะไร <coughs> นะครับ ผู้หญิงนะครับ ตัดผู้หญิงผู้ชายออกนะครับ ตัดผู้หญิงผู้ชายออก นะครับ ให้นับเอาคู่นั้นนะครับ ให้นับเอาคู่นั้น นะครับ แล้วก็พระพุทธรูปคือตัวคือคือเลขอะไรนะครับ พระพุทธรูปคือเลขอะไรนะครับ ก็ <coughs> เลขน่าจะเป็นสามตัวนะครับ ผมคิดว่าน่าน่าจะเป็นสามตัวนะครับ เพราะว่าผมดูยังไงก็สามตัวนะครับ คือชอบสามตัวเพราะว่าจะได้รวยเร็วๆนะครับ แต่ก็ มามาสร้างโบสถ์สร้างศาลานี่นะครับ ช่วยกันนะครับ ก็ช่วยกันใครที่ถูกรางวัลก็ จะทำบุญสร้างศาลาด้วยสร้างโบสถ์ด้วยก็ไม่เป็นไรครับ สำหรับท่านที่ไม่ทำก็ไม่เป็นไรครับ ก็ปล่อยปล่อยไปครับ ไม่ไม่ได้ว่าอะไร นะครับสำหรับการใบ้หวยวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันพรุ่งนี้ผมก็จะมาพูดถึงเรื่อง นะครับ เรื่องเวทมนต์นะครับ ที่ผมได้ไปประสบพบเจอมานะครับ ว่ามีอะไรบ้างกับตัวผมนะครับ ก็จบเพียงแค่นี้ขอบคุณครับ